อ่าสวัสดีครับนะฮะวันนี้อ่าพอดีนะครับมีออเดอร์จากลูกค้านะครับ วันนี้จะจัดส่งนะฮะวันนี้เราจะไปส่งถึงที่เลยนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะฮะที่เข้าดูอยู่นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับนะกด subscribe นะครับวันนี้ก็เป็นชุด power mixer นะครับเนาะ power mixer นะฮะอ่ายี่ห้อ Pro Eurotech นะครับรุ่นนะฮะ พี เอฟ เอ็กซ์ ดี แอล แปดสามศูนย์ศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับนะตัวนี้มีฟังก์ชันหลายอย่างนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูตอนช่วงที่ส่งให้ลูกค้านะครับอีกทีหนึ่งนะครับนะอันนี้ผมบรรยายคร่าวๆว่าจัดส่งไปอ่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตู้นะครับลำโพงเสียงกลางแหลมนะครับสองทางนะครับอ่าของ เอ ที เอ นะครับแบรนด์ เอ ที เอ นะฮะรุ่น แอล เอส สิบสอง นะครับนะคู่หนึ่งนะฮะแล้วก็ตู้ sub bass นะครับซับวูเฟอร์นะฮะอ่าเป็นตู้มินินะครับนะสิบแปด นิ้วนะฮะหนึ่งคู่นะฮะพร้อมขาตั้งแล้วก็ชุดไมลอยนะครับของ Pro Plus นะครับ ยู เอ็ม สิบสี่ นะฮะหนึ่งชุดอ่าชุดนี้นะครับอ่าใช้งานพร้อมสายลำโพงอะไรต่างๆนะฮะครบเซตนะฮะราคาก็อยู่สาม สามหมื่นนิดๆนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันนะครับที่อ่าบ้านเจ้าภาพนะครับเนาะบ้านลูกค้านะเดี๋ยวจะให้น้องเขาอ่าสารงานต่อนะครับน้องก็ฝากด้วยนะครับอ่ามีอะไรพูดต่อไหมครับ
ครับก็สำหรับเซตนี้นะครับ ก็เป็นชุดพร้อมใช้งานนะครับ เป็นตู้ L S L หนึ่งสอง ครับ เป็นทรง พี เอส นะครับ ส่วนตู้ สิบแปด นิ้วก็เป็นของมาตินนะครับ เป็นตู้มาตินขนาดเล็กในแบรนด์ของ เอ ที เอ เองนะครับ เดี๋ยวชุดนี้นะครับ เราจะไปส่งที่เรนูนครนะครับ
ครับ
ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาชุดเครื่องเสียงลงไป เดี๋ยวถ่ายวิดีโอทำการทดสอบให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ
ตัวนี้ดอกกี่นิ้วครับ
สิบแปดนิ้วครับผม
แปดนิ้ว เป็นตู้สูตรอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นมาตินสิบแปดนิ้ว
ครับ เป็นสูตรมาตินสิบแปดนิ้วนะครับ
ขนาดเล็ก
ของแบรนด์ เอ ที เอ นะครับ ครับ อย่างสวย มีน้ำหนักเบานะครับ ตู้สิบแปดนิ้วน้ำหนักเบานะครับ ส่วนไม้อัดจะเป็นไม้อัดแท้นะครับ ทำไมไม้อัดกี่มิลครับเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นไม้อัดยี่สิบมิลนะครับ
ครับไม้อัด ไม้อัดยี่สิบมิลตาภูเขาแท้นะครับ
นี่ครับเป็นเป็นชุดตู้ลำโพงเดี๋ยวเราจะเข้าไปติดตั้งด้านในบ้านเจ้าภาพกันนะครับ ครับขออนุญาตส่งงานลูกค้าเลยนะครับ เป็นชุดตู้สองคูณสองนะครับ เป็นชุด power mix นะครับ เสียงกลางเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ ซับเป็น สิบแปด นิ้วนะครับ ก็ได้ power mix หนึ่งตัวนะครับ ไมค์ลอย หนึ่งตัวนะครับ พร้อม ตัวรับสัญญาณ ของไมค์ลอยนั่นเองนะครับ ชุดไอสายก็พร้อมเปิดกันเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ สนใจก็เข้ามาสอบถามได้ที่ร้าน เอ ที เครื่องเสียงสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ฮักกับอายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย ขาดโอกาสเรียน เพราะจน